สวัสดีครับร้านสหายลูกหมากครับบริการรับซ่อมช่วงล่าง4ล้อใหญ่6ล้อ10ล้อหางพ่วงเคลื่อนที่นะครับ วันนี้ผมก็มาเปลี่ยนเพลาโบกี้อีซูซุร็อกกี้175นะครับเป็นเพลาเล็กครับ เพลาโบกี้หัก นี่คันนี้ก็ไม่ได้บิดตัวนะครับวิ่งเบี่ยงจาก เลนทางด่วนเข้าคู่ขนานครับหัก กระแทกฝาท่อหักโป๊ะเลยฮะตัวนี้ ก็อาจจะเป็นเพราะด้วยอายุการใช้งาน นะครับผม ก็เช็คคำลูกค้าเรียบร้อยนะครับน็อตลูกหมากคลายนะครับ ก็ ทำการขันให้ลูกค้าเรียบร้อย นะครับเพื่อไม่ให้มีปัญหา ที่จะตามมาอย่างเช่นน็อตลูกหมากหลุดนะครับผม ก็ดูแลลูกค้าอย่างเต็มที่ นะครับ ดูแลลูกค้าอย่างเต็มที่นะครับเพื่อไม่ให้ มีปัญหานะครับ ก็ ตอนนี้ก็เข้าแล้ว ครับ เพลาที่ร้านก็เหมือนเดิมครับเป็นเพลาย่งกี่นะฮะ เกรด A นะครับผมก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ เชิญเรียกใช้บริการกันได้นะครับผม เป็นเพลาย่งกี่เกรด A นะครับก็ เนื้อเหล็ก นะฮะเนื้อเหล็ก เนื้องานก็คุณภาพค่อนข้างจะดีนะครับ ค่อนข้างจะดี ค่อนข้างดีสุดแล้วล่ะครับ นะฮะนอกจากรองจากแท้แล้วผมก็ให้ของร้านนี้เป็นของรองแท้ไป นะครับผม
อาจจะนี้เรา
ก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้นะครับเพราะว่า
ไอ้บิดแล้ว
แล้วแต่เลือกใช้แล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละท่านนะครับแต่ทางร้านก็จะ ใช้ของยงกีนะครับ
ก็ยังขาดของ
ก็
ลุงโอนกัน
ขอขอบคุณลูกค้ามากนะครับที่ไว้วางใจแล้วก็เรียกใช้บริการจากทางร้านสหายลูกหมากนะครับ ขอขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ